สาธุครับสาธุครับ ถึงเราไม่ได้มา
หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ
อยู่กมหนึ่งเจ็ดเก้าขาเข้าเพชรบุรีแล้วนะครับ ของกรุงเทพนะฮะ
ภูเก็ตปิโตรเลียมนะฮะ ยังไม่ถึงของสายหนึ่งนะ
เห็นไหมครับจะมีกรณีนี้นะครับถ้าเอากระเป๋าขึ้นมาให้แกเคาะหรืออะไรแกไม่เคาะให้เลยนะครับ เดี๋ยวถึงหนองบ้วยแล้วจะแจ้งนะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวพอถึงหนองบ้วยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านนะครับ
อีกไกลอีกไกล
อีกไกลฮะ นี่นะครับด้วยความ ศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ยกสูงหน่อยนะพี่นะ มาครับมาครับกับแปดร้อยเก้าท่านนะครับ ด้วยความศรัทธาจริงๆฮะ ก็คนดูไม่มีทอดจริงๆครับพี่ มาครับมาครับ นี่ฮะ นี่มันเป็นบุญของชาว ชาวเพชรบุรีนะฮะที่หลวงตาได้ธุดงค์ผ่านนะเราจะได้ไม่ต้องไปอีสานไปรอแกแบบนี้นะฮะ เขาผ่านมาเลยฮะ ถอดหมวกด้วยนะครับใส่แมสได้เรียบร้อยนะ เหลือแปดร้อยสามสิบสามท่านนะฮะ สาธุครับสาธุครับใส่ใจได้แค่มองกำลังชมขอบคุณมากนะครับทุก ขอบคุณทุกการรับชมรับ ดูนะตอนนี้เลย ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะ มาครับมาครับ สาธุครับสาธุครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ครับเป็นข่าวสารกันนิดหน่อยฮะ
อันนี้มันกินบอลมอว่ะ เออ
ใช่พี่ นี่ครับหลวงตาครับเหล่าลูกศิษย์ นี่นะ เราก็ไปเรื่อยๆครับไม่มีถอดนะครับ หลวงตาแกเก่งเก่งมากครับด้วยวัยเจ็ดสิบสามจะเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะเดินได้ธุดงค์ขนาดนี้นะฮะ อดีตทหารผ่านศึกนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ความเป็นมาของหลวงตาบุญชื่นก็ไปหาดูได้ใน Google หรือ YouTube นะ แย่ฮะแย่ไหมฮะ แย่ครับ เอาหมาหลวงตามาแล้วฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงตอนนี้กำลังจะผ่านชะอำฟิชชิ่งปาร์คนะฮะ
ผ่านไปเอาขึ้นฟ้านะครับ เป็นขาเข้ากรุงเทพไปไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆอยู่แล้วฮะ เอาแน่นอนมากครับแน่นอนมากครับทีมงานนี้ครับไม่ได้เลยครับ ยกน้ำให้หลวงตาคอแรงๆครับหลวงตาครับ กราบสาธุทุกท่านนะครับที่เข้ามาพิมพ์ว่าสาธุนะ ขอให้บุญครั้งนี้ส่งไปถึงทุกท่านทั้งหลายนะครับ ขอบคุณที่เรามาร่วมบุญร่วมดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มาฮะมาฮะ ด้วยความศรัทธาจริงๆครับ ผมก็รอใส่ตลอดสายนะครับ รอถวายน้ำถวายนมให้แก่ท่านน่ะ ยกน้ำเลยนะครับถ้ามาด้วยกันพี่ตั้งสูงๆแล้วให้หลวงตาเคาะทีเดียวครับ มาไปเรื่อยๆฮะ นี่ เราใกล้แวะให้หลวงตาพักนะ เดี๋ยวมาพี่ต้นต้น มาหลวงตามาแล้วครับ น่าจะแวะพัก ขนมหม้อแกงแม่กิมลุ้ยนะฮะ มาครับมาครับ มาครับมาครับ ไปเลยครับผม มาครับนี่เราพักที่นี่กันด้วยนะฮะ ให้หลวงตาพักเดินหน่อยครับด้วยความศรัทธานะครับ กับเจ็ดร้อย แปดสิบสามท่านนะฮะ มาครับหลวงตาจะพัก ปิดปิดไลฟ์สดเลยไหมครับ
แกพักที่นี่เหรอ หรือเปล่าถ่ายบรรยากาศรอบๆ
ได้ได้ครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ของเหล่าอาสาและประชาชนนะที่มาด้วยความศรัทธาครับมาครับ มีสาวสวยใส่แมสนะครับใส่แมสนะครับออกสื่อฮะ นี่นะครับ ที่หลวงตาพักนะครับขนมหม้อแกงแม่กิมลุ้ยฮะ นี่นะฮะ บรรยากาศโดยรวมครับก็น่าแวะน่าซื้อขนมหวานทานนะแล้วมาเพชรบุรีก็แวะได้ครับทั้งปั๊มเท่งทั้งที่ไหนนะครับ กับเจ็ดร้อยแปดร้อยสิบแปดท่านนะฮะ ตอนนี้หลวงตาจะพักอยู่ก็มาดูอะไรมีอะไรกันบ้างนะครับที่นี่เรามาชมกันนะครับ ขอโทษครับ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  ก็ที่นี่ก็จะมีขนม ก็ สักพักหนึ่งฮะไม่ไม่นานมากครับไม่ไม่น่าจะถึงยี่สิบนาทีสิบห้านาทีหรอกครับใช่ครับที่นี่ก็จะมีจะมีขนม นะฮะ อากาศโดยรวมก็มีขนมหม้อแกงนะฮะ ตามภาษาเมืองเพชรแหละฮะ บรรยากาศรอบ แปดร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะเดี๋ยว โอ้ยอากาศโดยรวมก็รถค่อนข้างเยอะนิดหน่อย
สัมภาษณ์ปั๊มเท่งหน่อยนะสัมภาษณ์ปั๊มเท่งหน่อยนะ
ได้เลยครับ อันนี้ก็ก็ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เจ๊เจ๊ครับ เจ๊ครับ อันนี้คนของเรากำลังของเรานะครับอันนี้เป็นศูนย์หนึ่งนะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับครั้งนี้ครับที่ว่ามาร่วมส่งหลวงตาครับเดินด้วยกันครับ ครับขอบคุณมากครับ โดยรวมนะครับ ลูกข่ายทุกท่านนะฮะ รถก็เยอะนิดหน่อยฮะ ระหว่างรอหลวงตาพักนะฮะ รถก็จะเยอะประชาชนก็เริ่มทยอยไปเรื่อยๆครับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้าท่านนะฮะ นี่ครับที่ที่หลวงตาแวะนะฮะแวะพักรอบนี้นะครับขนมหม้อแกงแม่กิมลุ้ยอะ สวัสดีครับเจ็ดร้อยห้าสิบสามท่านระหว่างรอก็ชม ภาพบรรยากาศนู่นนี่ฮะ ถ้ามาเพชรบุรีไม่รู้จะซื้ออะไรก็มาที่นี่ก็ได้ฮะ นี่ข้าวตังนะน้ำตาลแน่นๆหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ ระหว่างรอฮะ อันนี้หรือว่าจะเป็น นี่ฮะคุกกี้ไส้สับปะรด ถึงเขาย้อยน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะครับ มีทั้งตาลโตนดน้ำตาลสดนะฮะมีครบหมดครับที่นี่ ขอบคุณที่ติดตามทั่วไทยนิวนะครับ นี่ฮะ นี่ครับแม่กิมลุ้ยครับเมื่อกี้ถ่ายถ่ายถ่ายครบหมดแล้วครับ
ปิดนะปิดก็เสร็จสิ้น
ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับแล้วจะมารับชมกันต่อได้เลยนะครับ
สรุปได้กินข้าวไหมถึงพันไลค์ไหมเนี่ย
เกินฮะเกินแน่นอนฮะ